โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับช่อง RENAME Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นในประเทศ Newyork roleplay เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะไปตามคดีให้แจ็คนะครับผมไปดูด้วยกันเลยครับ
เอมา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 
เฮ้ยแจ็คเมื่อคืนแกโดนอะไรวะพวก
โดนดิพวกเกมดิพวกโดนยิงหน้าบ้านอ่ะ ตำรวจมาพอดีเลยวะ
ฉันขอโทษทีว่ะ วันนั้นฉันช่วยแกไม่ทันจริงๆว่ะ
ตายเถอะเราจะไปล้างแค้นมันดิพวกแล้วก็มีคดีซ้ำอ่ะเดี๋ยวแกต้องไปดูหน้าเองอ่ะพวกมันซับซ้อนมากอ่ะ
ได้เลยพวก ได้เลยพวก
ตอนตอนนี้เราจะไปไหนนะพวก
เราต้องไปตามคดีที่สอนอน่ะพวก
อ่าใช่
โอเคพวก
เออใช่แล้วแกเพิ่งเข้าแก๊งมาใหม่แกรู้ไหมเนี่ยพวก Grove Street เนี่ยเป็นอริกับแก๊งพวกเรานะพวกบัตรกับ
โว้ฉันเคยได้ข่าวคร่าวๆมาก่อนนะพวก แต่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องลึกบางหนาอะไรมากเลยพวก
หยอกมันอันตรายมากนะพวกเดี๋ยวเนี้ยตำรวจไม่ค่อยเอาอยู่แล้วอะพวกแก๊งเตอร์ยิงกันมาก
นาย ถ้านายเจอมัน นายต้องหนีเลยพวก ถ้านายอยู่คนเดียวอ่ะพวก
โว้พวกตอนนี้มันไฟเขียวแล้วพวกทำไมนายไม่ไปกับพวกนายรออะไรกับพวก
โอ้โหน่าจะรอไฟแดงให้มันซ้ำมั้งฉันรอเล่นอ่ะฉันอ้ยากผ่าไฟแดงฟะ
โอ โว้โคตรเจ๋งเลยพวก ฉันอยากทำอย่างนี้บ้างจังอะพวก แต่ฉันยังเป็นเด็กใหม่ ฉันยังไม่ค่อยกล้าทำอะไรมากเลยอะพวก
ฮะพวกนิวยอร์ก
ฉันยังไม่อยากเป็นจุดเด่นไงอะพวก ฉันกลัวเอาตัวไม่รอดเวลาอยู่คนเดียวอะพวก
โหน่าเราเป็นแก๊งเตอร์แล้วพวกแกอย่าไปกลัวสิฟ้า
โอ้โคตรทีอะพวกที่ฉันเป็นพวกใจแผ่วพวก แต่ฉันเข้าในแก๊งแต่ฉันเข้ามาในแก๊งนี้ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะเป็นขาใหญ่ในเมืองนี้ได้นะพวก
ฉันเชื่อแกเลยพวก
พวกคิดพวกพวกคิดว่าพวกฉันจะเป็นได้ไหมพวก
ได้แน่นอนพวก
แกโม้เกินไปแล้วพวกมันอันตรายขนาดนั้นนะเจนอสแกก็รู้อยู่นี่วันที่แกไปกับฉันน่ะ
โว้ว
แต่มันก็น่าจะยากมากเลยแหละพวก ถ้าแกอยากจะเป็นจริงๆอ่ะ
แกเดี๋ยวฉันจะพาแกไปลองของแล้วกันถ้าแกไม่เชื่อฉันน่ะ
ได้พวก Let's get it man พวก
น่ะ
นี่พวกฉันมีบางอย่างที่สงสัยเกี่ยวกับตัวนายพวก ตั้งแต่นายอยู่ในแก๊งนี้มานายจับไปแล้วกี่ศพอะพวก นับไม่ถ้วนเลยเหรอพวกพวก
ในทุกๆหนึ่งวัน Grove Street แล้วก็บัตรจะมีศพแลกศพทุกๆหนึ่งชั่วโมงเนื่องจากช่วงนี้มันสงครามแก๊งอะพวก
โว้แล้วต้นต้นเหตุจากสงครามมันเกิดอะไรเกิดมาจากไหนเหรอพวกต้นเหตุจากสงครามอะพวก
ได้เลยพวก
มันเกิดมาจากอะไรเหรอพวก
ตั้ง ตั้งแต่ยุคเจ็ดศูนย์แล้วพวก
โว้
มันส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่นนะพวก
คือ มันคือ มันส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่นก็คือเหตุการณ์เหยียดผีอะไรวะสีผิวดิพวกใช่ใช่ใช่ไหมเจนอส
โว้
ใช่พวก
แล้วแล้วสงครามครั้งนี้มันยาวนานมากี่ปีแล้วพวกมันมีท่าทีว่าสงครามมันจะจบไหมอะพวก
น่าจะไม่ว่ะพวก เพราะว่ามันยิงกันไปกันมาจนแรปเปอร์ดังๆของพวกเราก็ ไปแล้วพวก
โว้ฉันว่าส่วนหนึ่งมันก็มาจากการขัดผลประโยชน์ของกันเองนะพวก
ใช่เลยพวก
ไม่ดิพวกส่วนมากจะเป็นการ ขายยาทับเส้นอะ วันที่ฉันพาแกห้าวๆแรกๆไงพอเราโดนมาเนี่ยเป็นไงล่ะ
ช่วยฉันด้วยพวก โอ้
มานี่แกมานี่
ใช่เลยพวก ฉันเข็ดเลย
โว้แต่พวกนายเก่งมากนะพวกหรือว่าดวงดีเนี่ยที่พวกนายรอดมาถึงวันนี้ได้อะพวก
ใช่
ใช่เลยพวก
โว้ฉันว่าฉันว่าทำไมแถวนี้มันดูเถื่อนๆไงไม่รู้อะพวกดูดิบรรยากาศแถวนี้มันดูแบบว่าเคยมีอะไรเกิดสงครามขึ้นแล้วอะพวก
จริงนะวะ แกรู้ไหมเนี่ยว่าตรงนี้เขาฆ่าหมกป่ากันเยอะมากเลยนะพวก
ฉันว่าแล้วพวกมันดูเงียบๆเปลี่ยวๆแปลกๆพวก
โว้ อันนี้มันคือเรื่องจริงใช่ไหมพวกฉันก็รู้สึกงั้นแหละพวกตั้งแต่ขับรถมาระหว่างทางฉันก็คิดงั้น
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้า
ตั้งแต่แรกแล้วพวก
ว่างั้นแหละ
อะไรเต็มเลยเนี่ย พวกเขาทำอะไรกันวะ
โว้วข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นนะพวก
โว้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 
โว้วไม่มีเสียงไซเรนเต็มเลยอะพวกโว้ว
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ฉันต้องทำตัวไงเนี่ยพวกฉันไม่รู้เลยฉันไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยพวกเหตุการณ์แบบเนี้ย
แกเงียบๆเถอะนะพวก
ไปถามคนนี้ไหมพวก
โว้โว้โว้
โอ้โอเคพวก
แก๊งบัตรนี่หว่าเอ้ยไม่ใช่ดิโก
เฮ้ยเฮ้ย
โว้
สตรีทนี่หว่าภาชนะสีเขียวอ่ะ
โอสตีด
โว้ให้ฉันจัดมันเลยไหมพวก
เฮ้ยใจเย็นๆ
ฉันก็เลือดร้อนอยู่แล้ว
ใจเย็นสิ
ก่อนเพื่อน
พวก
พวก
ใจเย็นๆก่อนเพื่อนเดี๋ยวมี
โว้
ใจเย็นสิ
โอเค
ตำรวจ
พวกแกไม่เห็นเหรอวะน่ะ
พวก
เอ้ยมาทำมาทำอะไรที่นี่
โทษทีฉันมันมือใหม่พวก
เอ้ย
โว้โว้โว้
ทำอะไรกันที่นี่อะครับ
โว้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 ใจเย็นๆก่อนพวก
เฮ้ยโยไอ้จอน
เอ้ยโย
ห้ามอะไรวะน้องหูวะ
พวก เฮ้ย
แกมีปัญหาอะไรกับพวกฉัน
โว้ ทำไมพูดกับ
แกพูดแบบ
หรือเปล่าเนี่ย
พี่ชายผมอย่างนั้นอะพวก
นี้ได้ไงวะพวก
โว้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 แกใจเย็นสิ
โว้
เฮ้ยข่าวเช่าเก็บปืนก่อนได้ไหมอ่ะเฮ้ย
พวกแกใจเย็นสิพวก
เอ้ยเอ้ยใจเย็นๆพวก
โอ้ โอเคพวก
เฮ้ยทำไมต้องถือปืนอ่ะเฮ้ยคนนั้นอ่ะทำไมต้องถือปืนอ่ะ
ช่วยฟังเหตุผลผมหน่อยคุณตำรวจ
ตำรวจข้างหลังถือ เอ เค เอเค
แกดูสิพวก
โว้
โว้โว้พวก
ไล่
ช่วยฟังเหตุผลผมหน่อยคุณ
ใจเย็น
เฮ้ย
ตำรวจ
อันนี้อันนี้อันนี้
ๆใจเย็นพวก
เฮ้ย ถือเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยพวก
ใจเย็นๆพวก
โว้โว้โว้
แกใจเย็น
แจ็ค
มันติดมือฉันพวกมันติดมือ
สิพวกแกใจเย็นสิ
โอ้ช่วยช่วยช่วยห้ามด้วยผมหน่อยพวกโอ้ฉันไม่ไหวแล้วพวกฉันไม่ไหวแล้วพวก
มือฉันแจ็ค
ถือปืนทำไมอ่ะถือปืนทำไมอ่ะถือปืน
พวก
มันติดมือฉันพวกฉันขอโทษที
โว้โว้โว้ โว้พวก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 หยุดก่อนพวกพวกพวก
แกใจเย็นสิพวกแกใจเย็นสิพวกพวกแกใจเย็นกันหน่อยสิ
โอ้พวกพวกหยุดก่อนพวกฟังเหตุผลผมก่อนพวก
อันนี้เรา
พวกฟังเหตุผลผมก่อนพวก
คุยกันได้ คุยกันได้นะพวกแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็นพวกแป๊บนึง
เชียร์พวก
ก็คือว่าพวกพวกแก
โอ้แต่แต่ช่วยห้ามเลือดในแผลของฉันช่วยช่วยห้ามเลือดฉันก่อนได้ไหมพวกฉันไม่ไหวแล้วพวกเลือดฉันไหลพวก
ไอ้ตายเถอะคุณตำรวจคุณทำอะไรลงไปเนี่ยแกดูแผลดิใหญ่ขนาดไหน
โว้โว้ ผมผมไม่ไหวแล้วพวก
ตอนนี้แกมีสองทางเลือกคือหนึ่งจ่ายเงินมาสองก็เป็นแบบพวกนั้นซะ
ตายเถอะ เฮ้ย ฉันจำได้อยู่นี่
ตำรวจไถเงินประชาชนหรือเปล่าเนี่ยพวก
โว้ยพวกอย่าพูดอย่างนั้นพวก เดี๋ยวเราจะไม่รอดเอากันนะพวก ผมยังอยากผมยังอยากเติบโตในเมืองนี้อยู่พวก
เฮ้ยแจ็คใจเย็นใจเย็นใจเย็นแจ็คใจเย็น
โว้โว้พี่ชายพี่ชายพี่ชายตัดสินใจดีเหรอพวกโว้พวกตัดสินใจดีเหรอพวกโว้ โว้
เอ้ยแจ็ค
โอ้โอ้ยทำอะไรมา
แจ็คพวก
ทำอะไรมาเป้ผมมาพวก โว้
ไอ้โง่เอ้ย แกก็หุบปากแกได้แล้ว
นายยอมตายขนาดนั้นเลยเหรอวะพวก
โว้
ฉันบอกพวกแกแล้วนะเว้ย
เฮ้ย
ไอ้พวกบ้าอำนาจทั้งหลายฉันจะตามเก็บพวกแกให้เรียบเลย
โจอี้โจอี้โจอี้
ก่อนที่แกก่อนที่แกจะ
ฉันก็จะพวกแก
คุยกับแม่แกในรถก่อน
แกน่ะไอ้งั่งเอ้ย
ฉันก็จะไม่ปล่อยพวกแกไว้นะพวก
โจอี้เกียร์เกียร์
หวังว่านัดนี้จะหุบปากแกได้
เฮ้ยฉันบอกให้นายขึ้นรถไฟมาทำไมนายไม่นายไม่ขึ้นรถไปเนี่ย
แกน่ะหุบปากไปซะดีกว่าพวกเอ้ย
โย่พวกหยุดก่อนได้ไหมขอเจรจาก่อนได้ไหมพวก
เฮ้ย
โว้ยทำอย่างนั้น
เอ้ยแกอย่าฆ่าพวกฉันเลย
โอ้ยอย่าอย่าเพิ่งฆ่าเขาพวกอย่าเพิ่งฆ่าเขาพวกพวกอย่าเพิ่งฆ่าเขา
เพิ่งฆ่าแจ็คพวก
โว้ ตอนนี้แกต้องการอะไรอ่ะพวก
แต่แกยัง
เราคุยกันได้เราคุยกันได้พวก
แก
แก
ประเด็นอะ
ต้องการอะไรอ่ะพวก
ต้องการอะไรพวกแกบอกพวกฉัน
อย่าอย่าเพิ่งฆ่าอย่าอย่าเพิ่งฆ่าพวกของผมครับพวก
ต้องการเงิน
แก
แกต้องการอะไรอ่ะพวก
อย่าเพิ่งฆ่าเขาพวก แกคุยกันได้พวกไกล่เกลี่ยกันได้พวก
ฉันต้องการเงินสองล้านบาท
โว้
แกใจเย็นก่อนพวก
แกต้องการอะไรอ่ะพวก
ฉันต้องการเงินเนี่ยนะ
ต้องการเงินเหรอพวก
แกต้องการแกต้องเอากี่ดอนอ่ะพวก
ฉันต้องการยี่สิบล้านดอลลาร์
โห
โว้พวกลดให้หน่อยได้ไหมพวก
แกมันมากเกินไปหรือเปล่าวะพวก
เราหามาให้ได้ขนาดเราหามาให้ได้ขนาดนั้นไม่ได้เลยพวกลดให้หน่อยได้ไหมพวก
เออ แล้วก็ยาเสพติดและอาวุธทุกอย่างที่แก๊งแกมี
โอ้ถ้าแกต้องการขนาดนั้นฉันก็หาให้แกไม่ได้หรอกพวก
โว้แกอยากได้ขนาดนั้นเลยพวก
อะไรนะ
เอางี้เดี๋ยวเราบอกวิธี แกไปเอากับพ่อนายนะที่นรกกับพวก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โว้ พวกเราหยอกเล่นพวกเราหยอกเล่นพวก โว้พวกเราหยอกเล่นนะพวกที่จริงเราเป็นคน friendly อะพวก
แกใจเย็นก่อนนะพวก
โอ้ยพวกพวกเราหยอกเล่นพวกเราเป็นคน friendly พวก พวกเราเป็นเพื่อนกันได้นะพวก
แกใจเย็นก่อนพวก
เราสามารถเราสามารถทำธุรกิจหาผลประโยชน์ร่วมกันได้นะพวก ถ้าท่านถ้านายฆ่าพวกเราไปนายอาจเสียใจภายหลังได้นะพวกเรายังมีประโยชน์ต่อกับนายนะพวก
ใช่เลยพวก
ได้ไหมพวก
แกคิดดีๆนะพวก
ไว้ชีวิตเราได้ไหมพวก
ขอทราบที่ฉันจะได้ประโยชน์อะไรจาก
โว้พวก
ฉันน่ะ
เราตอนนี้เราก็เป็นหนึ่งเราเป็นหนึ่งในเจ้าที่ขนส่งยาเสพติดเจ้าใหญ่พวกเราเราจะแบ่งกำไรที่เราได้ให้พวกนายห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยพวก ได้ไหมพวก
ตาย พูดอะไรลงไปฟะเนี่ยให้ตายเถอะ
เฮ้
โว้
ย
ไม่แน่
หุบปากก่อนพวกหุบปากก่อนพวกอันนี้คือทางออกที่ดีที่สุดพวก มันคือทางเลือกที่ดีแล้วพวกฉันคิดดีแล้วพวก
พวกนายตรงนั้นน่ะไปเอาถังน้ำมันกับไฟแช็กมาซะ
เฮ้ยแกใจเย็นๆก่อนดิพวก
โว้พวกพวกพวกอย่าอย่าพวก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  เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พวกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พวกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมพวกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมพวก
พวกแกคุยกันได้กับฉันพวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยพวกฉันให้พวกแกเลย
เราให้นายเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยพวกอย่าทำร้ายเราเลยพวกปล่อยเราไปลูก
อะอดัมอดัมฉันว่าลากลากลากมันไปถ่วงน้ำดีกว่าไอ้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนพวก
โอ้โอ้โอ้พวกพวกพวกอย่าใช้วิธีที่รุนแรงงั้นเลยพวก
เอ้ย
ฉันจะได้กี่บาทจากเกียรตินี่แหละ
นายนายจะมีแต่เสียกับเสียนะพวกนายใช้ประโยชน์กับกับพวกเราได้นะพวกช่วยคิดช่วยคิดใหม่ได้ไหมพวก
ถ้า ถ้าพวกเรารอดมาได้แกจะลำบากเองนะพวก
แต่แล้ว
เฮ้ยพวก
ประโยชน์ คือปุ๋ยให้ถามของฉัน
โหลโหลว่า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 
โว้พวกเรายังไม่พร้อมที่จะเป็นแบบนั้นนะพวก
ใช่เลยพวก แกคิดดีๆก่อนนะพวกแกจะทำอะไรลงไปอ่ะ
ครับ
ใช่พวกโอ้อย่าทำเราเราเลยพวก
แกพูดอะไรลงไปไว้ไปวะเนี่ยพวก
ก็จะมี
โอ้ยังไงเราก็ไม่รอดแล้วพวกเราอ้อนวอนไปเท่าไหร่เราก็ไม่รอดแล้วพวก โอ้ตอนนี้เราทำได้แค่ปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองพวก ดูเหมือนว่ามันจะไม่ไว้ชีวิตเราแล้วพวกโว้ยหน้าตูด
ได้เลยพวกไว้เจอกันใหม่นะพวก เอ้ยคนไทยพวกไป
เฮ้ยพวกป่ะ let's go let's get the man
ไอ้แจ็ค แกโทรหาใครวะ
โว้ฉันรู้สึกว่าแจ็คเขามีเส้นสายนะพวก
โลโลโล
แกคิดยังไงไหมเจนอต
ฉันลองจะแอบฟังแป๊บนึง
โอ้ฉันฉันฉันรู้สึกว่าเขาดูเหมือนคนมีเส้นสายนะพวกเขาไว้ใจได้ใช่ไหมเนี่ยพวก
ใจได้สิพวก
แกมาบ้านสิฟ้า
เขาบอกให้ใครสักคนมาบ้านของพวก
โว้โว้ แต่แต่เขาดูเหมือนคนอารมณ์เสียตลอดเวลาเลยนะพวก
ดูเหมือนว่าเขาจะคุยกับโกสตรีทหรือเปล่าวะพวก
เออแล้วแล้วแล้วฉันขอขวาถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมเจนอต
ว่าไงพวก
เออไอไอไอแจ็คนี่มันหัวล้านใช่ไหมพวกทำไมเขาใส่หมวกตลอดเวลาเลยพวก
โอ้ ไม่หรอกพวกมันคือแบบ
อันนี้อยากให้เขาได้ยินนะพวก
สไตล์พวกสไตล์
อ๋อสไตล์อะไรเหรอพวกแถวประเทศไทยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าหลวงพ่อแถวประเทศไทยที่ฉันจากมาพวกเขาเรียกว่าหลวงพ่อพวก
ใช่พวก หลวงพ่อแปลว่าอะไรวะพวก
โว้โว้ ไว้ฉันไว้ฉันบินไปกลับไทยเมื่อไหร่ฉันจะพาเองไปด้วยนะฉันจะพาให้เออฉันจะพานายไปรู้จักวัฒนธรรมที่ที่นู่น
ได้เลยพวก
แถวนู่นไม่ค่อยเถื่อน
ได้เลยพวก
แถวแถวนู้นคนเขา friendly พวก
แล้วเป็นไงบ้างพวกนายก
โว้ ฉันอยู่ไม่ได้ฉันเลยต้องอาศัยย้ายมาอยู่ที่นี่อะพวกแต่ฉันน่าจะคิดผิดที่มันอยู่ที่นี่นะพวกเพราะมันโหดร้ายกว่าที่นู่นสิบเท่ายี่สิบเท่าได้เลยพวก
โหดร้ายจริงแหละพวก แกต้อง
เฮ้ย
พวก
ดูแล
เจนอต
จริงพวก
ตัวเองให้ดี ว่าไงบ้าง
โว้แจ๊คเมื่อกี้เจน้อยเขาว่านายหัวล้านด้วยอะพวกฉันไม่เกี่ยวนะพวก
เฮ้ยเฮ้ยฉันไม่ได้พูดเลยนะพวก
ไอ ไออดัมที่ว่ามันยิงแกฉันสั่งเก็บให้แล้วแล้วตอนนี้มันตายแล้วพวก
เฮ้ย
เอาดีพวกโว้นายเป็นคนมีเส้นสายหรือพวกแจ็คนายพูดมาเถอะว่านายเป็นคนมีเส้นสายหรือพวกหรือว่านายใช้เงินฟาดหัวมันนะพวก
ตอนนี้รอสตีเฟนมาสตีเฟนคือคนของเราทำไมแกไปด่าเขาอย่างนั้นฟะ
โว้ฉันไม่ได้ด่าเลยนะพวกฉันด่าแค่คนที่มันยิงเจนอนแหละพวก
ฉันด่าอดัมไอ้พวก
แกรู้ไหมไอ้สตีเฟนน่ะที่มันบอกให้มาพอพ่อน่ะที่มันเป็นตำรวจน่ะแกรู้ไหมว่านั่นคือเส้นสายของเราน่ะ
โว้ โว้
เขาคือ
เฮ้ย
ฉันฉัน
แกะดำนะเว้ย
โอ้ โอ้ฉันเพิ่งรู้วันนี้เลยพวก
ก็แจ๋วไปเลยพวก
มันมันเขาอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรพวก
เขาเรียกว่าตำรวจดำพวก
ตัวดำไงพ้วก
โว อันนี้เขาอันนี้เราใช้ใจซื้อเขาหรือว่าใช้เงินซื้อเขาเลยพวก
เราใช้เงินสองล้านห้าเพื่อซื้อตำรวจคนนี้
แบบเอาเอาศพมันไปถ่วงน้ำดีไหมพวก เหมือนที่มันพูดกับเราว่าจะเอาเราไปทำอ่ะเราก็เลยทำมันแทนไงพวก
โว้พวก โว้ฉันว่าทำตอนนี้น่าจะไม่ดีนะพวกไว้โอกาสหน้าพวก
แกเข้าบ้านเลยพวก เข้าบ้านเลยมันไม่ปลอดภัย
ได้ได้ ฉันซ่อนรถก่อนซ่อนซ่อน
เอ้ย ไอ้คนไทยมันไปไหนวะพวก
โว้ฉันขอขออนุญาตเปิดดูในตู้เย็นนะพวกฉันอยากกินคุกกี้อะพวก หรือว่าแต่บ้านนายมีตู้เย็นหรือพวก โว้
ไม่น่ามีนะพวก
สตีเฟน
เหรอ
แกได้ยินฉันไปฟะ
ได้ยินได้ยินแกได้ยินฉันไหมเนี่ย
ได้สิพวก
แกมาฟังแจ็คคุยกันก่อนพวก
เรื่องแรกคือเรื่องอดัม แกจะทำยังไงวะ
เฮ้เฮ้เจเจน็อต
เนี่ย
นายนาย
แก
เราแอบกินคุกกี้กันไหม
แกจะเอาไง
ได้เลยพวก
พวก
มันเริ่มบ้าขึ้นทุกวันแล้ววะ
เออแกแกแกรู้ไหมว่าคุกกี้มันเป็นของโปรดของไอ้แจ็คมันเลยนะพวกถ้าเราแอบกินมันอาจจะโมโหนะพวก
แกอยากจัดการมันใช่ไหม
เลยพวก
ใช่ใช่เรา เราแอบกินนะพวก
ได้เลยพวก
ตายเถอะไอ้พวกกวกเอ้ยแกหุบปากสักทีว่าแกจะกินแกก็กินสิวะ
โว้
เฮ้ยแกได้ยินได้ไงวะพวก
แกได้ยินด้วยเหรอพวกโว้ เราไม่ตั้งใจจะกินของของโปรดของแกนะพวกฉันแค่ล้อเล่นนะพวกอ่ะเชิญพวกแกคุยกันต่อเลยพวก
ไม่ได้ตั้ง
แกหุบปากได้ไหมวะคนไทยใช่ไหมเนี่ย
ใช่มันคนไทยเพิ่งมานิวยอร์กมันไม่รู้ความอันตรายซะแล้วไอ้นี่มันยังไงก็ไม่รู้นี่
เฮ้เฮ้ยูสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไงแจ๊คแกเอาไง
อดัมมันฉันไม่ว่าหรอกแต่ตอนนี้อะดิ อีกสามวันโกสติกับบัตรจะปะทะกันอย่างหนักแล้วกลางเมือง
เนี่ย แกจะทำไงกับมันอดัม เอาไง
คือฉันจะฆ่าปิดปากมันตอนนี้อะ แต่ฆ่ายังไงมันก็ไม่ตาย
เอางี้นะ เนี่ย ฉันฉันล่อมันมาได้นะแต่ นายจะให้อะไรฉันนะ
แกจะเอาอะไรล่ะ
นายให้อะไรการหักหลังมัน มันแลกอะไรได้มั่งอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้สิ แต่ว่าไอ้นั่นมันยิงฉันก่อนนะ แกก็เห็นนี่
ใช่พวก
มัน วิ่งลงมาก็เอาลูกซองกระสุนยางยิงใส่อกฉันเต็มๆเลยเนี่ย แกรู้ไหม
แสดงว่าแกสองคนน่ะต้องมีเรื่องบาดหมางกันมาแน่เลยดูจากทรงแล้ว
ใช่ไงพวก ไออดัมเนี่ย
เอางี้เนี่ย แกอยากจัดการใช่ไหมฉันจะแกล้งปิดตาข้างหนึ่งนะเรื่องเนี้ย
ได้เลยพวก
โอเค
คือตอนเนี้ยแกแกออกไปหน้าร้านพิซซ่าแกเจอมันเลย
ตอนเนี้ยเหรอ
ใช่เนี่ย
โอเค กลับมา
แต่ เดี๋ยวฉันขอไว้ก่อนดีกว่าแกเจอก็ยิงได้เลย
โอเค
เนี่ยฉันให้ข้อมูลแกแค่เนี่ยจบงานค่อยว่ากัน
โอเค ตามนั้น
ได้พวก
ฉันไปเลยใช่ไหม
ได้เวลาลุยแล้วเว้ย ใส่หน้ากากสิไฟพวกพวก
ไป
เดี๋ยวเราเจอกันเลย โอเคอะ
ได้สิวะ
โว้พวกนายไม่ของนั้นเลยพวก
เอ้ย
เออดิวะเอาให้มันตายดิ
โว้
เอาให้มันตายสิ
ไปเว้ย
ดูเหมือนดูเหมือนว่าแจ็คเขาจะ
พวก
หยิบปืนมาดิวะ
เอาจริงว่ะพวก ได้พวก โว้นี่พวกนายใช้ เอ เค กันหมดเลยพวกทำไมเด็กใหม่อย่างฉันมีแค่ปืนก๊อกธรรมดาเลยพวก โอ้ทำไมไม่ยุติธรรมขนาดนี้เลยพวก
มันต้องเลื่อนขั้นนะพวก
ขอแบบนั้นฉันก็อยากจะลองถือบ้างด้วยพวก โว้
แกยังเป็นเด็กใหม่อยู่พวก
มันมีการแบ่งชนชั้นด้วยพวก
มาแล้วพวกแกเพิ่งเข้าแก๊งมาเองนี่วะ
โว้ระบบระบบนี้คล้ายๆประเทศไทยเลยพวก
แกใช้ปืนพกไปก่อนไงพวก
แกเข้ามาแกก่อสร้างปัญหาซะแล้ว
โว้พวกฉันจะอยู่ให้ถึงวันนั้นนะที่ฉันได้จับปืน เอ เค พวก
ได้สิวะ
เคพวก แล้วงานนี้เราต้องทำอะไรพวกเมื่อกี้ฉันไม่ค่อยได้ฟังเลยพวก
ก็แค่ฆ่าเอกอดัมไงพวก
โว้คุกกี้คุกกี้บ้านนายอร่อยมากเลยพวก
อดัมนะอดัมเพียงคนเดียวเท่านั้น เดี๋ยวแกฟังฉันก่อนสิฟ้า
อดัมคนเดียวเท่านั้นพวก
โว้โคที
พอเรายิงเขาเสร็จเรารีบขึ้นรถแล้วก็หนีตามนั้นโอเค ไม่งั้น
ได้สิวะ
โอเคพวก
กล้องวงจรจะจับได้ เราพยายามอย่าอยู่นาน
เคพวก
ได้เลยพวก
เคพวก แกหนีไม่รอดเลยพวก แกหนีไม่รอดเลยพวก
เอ้ยช่วยด้วยพวก
โว้ กระสุน กระสุนของฉันมันไม่พอ โว้แจ็คนายเอามาเลยแจ็คนายเอามาเลยแจ็ค
การมัน
สวยแจ็ค
เอ้ยสวยแจ็ค
ไปเลย สวยแจ็ค โจอี้
โว้
โจอี้ไหน ไม่นะพวกเราจะจบเพลแบบนี้ไม่ได้ ตีเว่นอยู่ไหนแล้ว
กูว่าเอ้ยใส่กระดูกแห้งไอ้กระดูกคอไอ้พวกกังเอ้ยแกไม่รู้ซะว่าฉันเป็นใคร
โอ้แจ็คในข้างเลยพวก
โอเคหมาตายตีที่จะโดนฉันจับมาสิ
เฮ้ยเฮ้ยแกพูดอะไรวะ
เอ้ ย แกตายแกยังไม่เจียมตัวเหรอพวก
แกจะตายแล้วเองไม่ แกไม่รู้ตัวเหรอวะ
สิ่งที่แกควรทำตอนนี้คืออ้อนวอนเพื่อนของฉันนะพวก แล้ว
ทำไมฉันต้องอ้อนวอนคนอย่างแกด้วยล่ะฮะ
แกต้องเกาะขาแจ็ค
โอ้แต่ฉันรู้นะว่าแกกลัวตายพวก
อดัม แกต้องอ้อนวอนเพื่อนของฉัน
ไม่กลัวหรอก
แกควรขอโทษเพื่อนของฉันออกไปอะพวกแล้วเรื่องมันจะจบ
ไม่งั้นแกก็ตาย
แต่แกไม่อยากเป็นศพ แค่นั้นแหละ
ตอนนี้ฉันยังเหลือกำลังเสริมอยู่นะพวกแก
กำลังเสริมอะไร
จะ
กำลัง
ฟะ
แทงแกให้คนเลยฉันตัดไอ้หนูน้อยของแกซะไอ้กวก
เสริมเหรอ กำลังเสริมไม่นานหรอก ฉันการันตีได้
ตัดของมันเลยพวก
ตัดเลย
เจ็บไหมวะฮะแกเจ็บไหม
ไอ้แกคิดจะทำอะไรบ้าๆเนี่ยฝันไปเถอะ
ไอ้หนูน้อยของแกขาดนะเว้ยถ้าแกยังพูดอีกรอบ
ตัดลิ้นไก่ไปในพวกมันจะได้พูดไม่ได้พวกตัดลิ้นไก่ไปในพวก
เอ้ย แกโดนแน่พวก
แต่แกคิดว่า
ตายเถอะ
จะตายกันเลยแกคิดผิด
โอเคครับ ส่วนคลิปก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ บ๊ายบาย